สวัสดีค่ะ จันอีฟจาก Warrior ค่ะ ก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่นะคะ ว่าตอนนี้เรากำลังทำโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับโบสถ์ของเรา นั่นก็คือ project Antioch นั่นเอง วันนี้นะคะอีฟจะนำทุกๆคนไปติดตามกันว่า พี่น้องของเรามีส่วนร่วมยังไงกันบ้างกับโปรเจกต์อันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ค่ะ ตามมากันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องโฟตอนนะคะ เราจะมาถามกันว่าที่ผ่านมาเนี่ย โฟตอนทำอะไรให้กับ project Antioch บ้างค่ะ
พอตอนนะครับมาเก็บ เงินที่พ่อให้มาตั้งแต่4 ขวบครับ
โฟตอนเก็บเงินให้มาตั้งแต่ 4 ขวบ แล้วโฟตอนเอาเงินนั้นไปทำอะไรคะ
ไปหยอดกระปุกให้ สร้างโบสถ์นะครับ
ไปหยอดกระปุกให้สร้างโบสถ์แล้วพอโฟตอนได้ถวายแล้วโฟตอนรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจครับ
คะเรามาดูคนต่อไปกันดีกว่าค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่กับน้องเหนือของเรานั่นเอง น้องเหนือคะ ทุกวันนี้คุณพ่อให้เงินไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่คะ
25 บาทครับ
25 บาท แล้วตั้งแต่เริ่ม project Antioch เนี่ย น้องเหนือถวายเงินยังไงบ้าง ถวายเท่าไหร่เอ่ย
20 บาทครับ
20 บาท ได้เงินมาโรงเรียน 25 บาท ถวาย 20 บาท สุดยอดจริงๆเลยค่ะ แล้วก็นี่คือน้องเลม่าคนเก่งของเรานะคะ เลม่าคะ เลม่าทำอะไรบ้างเอ่ย
ถวายตุ๊กตา
ถวายตุ๊กตา นอกจากถวายตุ๊กตาแล้ว ถวายอะไรอีกไหมเท่าไหร่ละเอ่ย
พันเลย
1,000 บาท โอ้สุดยอดมากเลย ค่ะ แล้วก็นี่คือป้าสุนันท์จากกลุ่มซีด้านะคะ คุณป้าได้ทำอะไรให้กับ project Antioch บ้างคะ
อ๋อก็ตอนนี้ก็ได้เก็บเสื้อผ้ามาลังหนึ่งใหญ่ๆเลยได้ ให้น้องๆไปขายเพื่อเอาเงินมาถวายสร้างโบสถ์ด้วยกัน
สุดยอดมากเลยค่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> พี่อังค่ะ พี่อังที่ผ่านมาได้ทำอะไรให้กับ project Antioch บ้างคะ
ก็ไม่เพียงแค่คำอธิษฐานก็มีถวายทรัพย์ด้วย แล้วก็คุยกับลูกสาว แล้วก็มีตุ๊กตาที่บ้านหลายตัว น้องเลม่าก็น่ารักนะคะ หนุนน้ำใจคุณแม่ ถามว่าเอามาขาย เอาหาเงินให้พระเจ้าไหมอะไรเงี้ยเขาก็น่ารัก เมย์ก็มีส่วนช่วยเต็มที่ค่ะ ตั้งใจไปถึง 15 ล้าน
15 ล้าน 15 ล้าน ค่ะ และนี่คือพี่เอกลุ่มไซออนนะคะ พี่เอคะที่ผ่านมาพี่เอทำอะไรไปแล้วบ้างคะ
ก็ที่ผ่านมาก็มีได้มีส่วนในการถวายบางส่วนไปบ้างแล้ว ตามที่ใจและครอบครัวต้อง ตั้งใจนะคะ แต่ก็ ได้มีส่วนก็วางแผนไว้อีกว่าก็ยังจะอยากที่จะทำจนเต็มที่แล้วก็สุดความสามารถจริงๆ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเอาของบางส่วนนะคะ แล้วก็มาทำความสะอาดมาซัก แล้วก็ เก็บออกมาแล้วก็จะได้มีส่วนในการ มาเปิดท้ายใช่ไหมคะ แล้วก็มีส่วนเพิ่มเติมได้อีก แล้วก็ตลอดจนลูกๆก็เต็มที่ทุบกระปุกกัน เป็นอะไรที่สนุกสนานค่ะ แล้วก็ทำกันด้วยความชื่นชมยินดีสนุกสนานกันทั้งบ้าน เราก็เชื่อว่าโครงการนี้เราจะไปร่วมกันจริงๆ เพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตก็ตั้งใจมากอยากจะมีส่วนในการ สร้างคริสตจักร ซึ่งครั้งนี้เป็นโอกาสมาถึงแล้ว เราไม่พลาดพระพรแน่นอนค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่พลกลุ่ม Empower นะคะ พี่พลคะที่ผ่านมาพี่พลมีส่วนร่วมใน Project Antioch ยังไงบ้างคะ
ก็ มีส่วนร่วมในเรื่องของการถวายอะครับแล้วก็ มีการอธิษฐานเผื่อเรื่องของโปรเจกต์นี้ครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของกดไลค์กดแชร์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ
กดไลค์กดแชร์ ค่ะ และนี่คือพี่ควีนกลุ่ม Empower นะคะ พี่ควีนคะ พี่ควีนทำอะไรไปแล้วบ้างคะสำหรับ Project Antioch
สำหรับ Project Antioch นะคะ อย่างแรกเลยส่วนตัวพี่ก็คือการเงินสำหรับการถวาย ที่เป็นเงินรายได้ประจำของเรา แล้วก็การเงินส่วนหนึ่งไว้ถวายทุก ๆ เดือนตามที่เราตั้งใจเอาไว้ อย่างที่สองคือก็เลยประกาศบอกพี่น้องว่าเราจะไปขายของให้นะ แล้วก็อยากจะเอาเงินเนี่ยไปถวาย แล้วพี่น้องก็น่ารักมากทั้งคริสตจักรนะคะ ก็เลยเอาของมือสองสภาพก็ยังดีมากเลยนะ เอามาให้เราช่วยขายเต็มที่นะคะสำหรับ
เที่ยวเหรอคะก็ตอนนี้ก็คือที่ครอบครัวตอนนี้เนี่ยก็ตั้งใจไว้ว่าจะถวายเราก็ประหยัดมากขึ้นค่ะแล้วก็อะไรที่เราเคยทานกาแฟเราก็จะลดจำนวนลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็มีการเก็บรวบรวมสิ่งของในบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็มาสำหรับเปิดท้ายขายของด้วย แล้วก็ พยายามหารายได้จากช่องทางอื่นมากขึ้นในการที่เราแบบว่าอยากจะมีส่วนร่วมในการสร้างพระนิเวศนะคะ เงินเพียงน้อยนิดแต่ว่ามีผลต่อการสร้างพระนิเวศของพระเจ้านะคะพี่น้อง
สุดยอดไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้อยู่กับพี่เลิศกลุ่มซีดานะคะ พี่เลิศคะ พี่เลิศที่ผ่านมาพี่เลิศได้มีส่วนร่วมในการสร้าง Project Antioch ยังไงบ้างคะ
อ๋อผมก็ดีใจมากครับที่งานนี้ได้เข้ามา ในชีวิตผม ผมตั้งใจไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ว่าจะมีส่วนร่วม ในการรับใช้ในการสร้างพระวิหารของพระเจ้า ได้ร่วมด้วยช่วยกันกับได้ร่วมรับใช้กับอาจารย์ดีใจมากที่ได้มีอาจารย์ที่ดี นะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ
อ้าววิว ผอมลงปะเนี่ย ไปทำอะไรมาคะ
ก็กินน้อยลงค่ะช่วงนี้
เอาทำไมกินน้อยลงอ่ะ
ก็ถวายมากขึ้นแล้วก็กินน้อยลง
กินน้อยลงถวายมากขึ้น พี่น้องพี่น้องหนุนใจค่ะ เราจะมีหุ่นที่ดีๆแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับไม้นะคะ เราจะมาถามไม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม้มีส่วนช่วยในการถวายยังไงบ้างค่ะ
อ๋อที่ผ่านมาครับผมก็ได้ถวายทรัพย์ทุกอาทิตย์นะครับก็คือทำงานอย่างทำงานมา3ส่วนอย่างเงี้ยครับก็ถวาย ให้กับโบสถ์ไป1ส่วนอีก2ส่วนเก็บไว้ใช้เองแล้วก็ ไว้ใช้กับที่บ้านครอบครัวอะไรเงี้ยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมที่พี่น้องชาว Nexus เราได้ร่วมกันทำเพื่อสร้าง project Antioch ในครั้งนี้ให้กลายเป็นจริง สุดท้ายนี้อีฟก็อยากจะหนุนใจทุกๆคนนะคะ ให้มีส่วนช่วยกันในการถวาย แล้วเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ผ่านการถวายของทุกๆคนค่ะ สุดท้ายนี้พระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ